I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสุดข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ลือกันไปเองเจอร์เก้นคล็อปลั่นไม่คิดดึงจอร์แดนแฮนเดอร์สันกลับหลังไม่มีภาคสองเจอร์เก้นคล็อปบอกเองครับไม่ได้คิดที่จะเอาจอร์แดนแฮนเดอร์สันกลับมาเล่นกับทีมโดยบอกว่าถึงแม้จะเคยคุยกันกับจอร์แดนแฮนเดอร์สันบ้างแต่มันก็ไม่ได้เป็นการพูดคุยกันถึงเรื่องนั้นแม้แต่นิดเดียว เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลสโมสรในแข่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษกล่าวว่าตนไม่มีความคิดที่จะดึงจอร์แดนแฮนเดอร์สันกลับมาอยู่กับทีมแต่อย่างใด ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างมากในทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลหลังนักเตะรุ่นใหญ่หลายคนตัดสินใจบอกลาทีมซึ่งในนั้นก็คือกัปตันทีมจอร์แดนแฮนเดอร์สันที่ตอนนั้นเป็นกัปตันทีมอยู่โดยเขาเลือกไปเล่นให้กับอัลอิติฟักทีมในลีกซาอุดิอาระเบียแต่เจ้าตัวก็มีช่วงเวลาที่เลวร้ายกับทีมที่นั่นทำให้มีข่าวลือว่าเขาคิดที่จะบอกลาในการเล่นในย่านตะวันออกกลางแล้วซึ่งมันก็ส่งผลให้มีรายงานมาว่าเขาอาจจะกลับไปซบตักหงส์แดงอีกรอบนะครับ หลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลบุกชนะอาร์เซนอลได้ สองศูนย์ ในเกมเอฟคัพรอบที่สามนั้นมีนักข่าวถามเจอร์เก้นคล็อปเกี่ยวกับเรื่องระหว่างที่ลิเวอร์พูลกับจอร์แดนเฮนเดอร์สันอีกด้วยและกุนซือชาวมันก็ถามกลับไปว่าเฮนโดมาร่วมงานแถลงข่าวแล้วพูดเรื่องแบบนี้อย่างนั้นเหรอ ทั้งนี้นักข่าวก็บอกว่ามันมีข่าวออกมาแบบนั้นซึ่งนั่นก็ทำให้เจอร์เก้นคล็อปพูดต่อในทันทีว่าอ่าถ้าหากมันก็เป็นแค่ข่าวลือสินะสำหรับผมแล้วนะถ้าถือว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจริงเขาไม่ได้ติดต่อมาหาผมเลยจริงอยู่ว่าเรามีการคุยอะไรกันบ้างแต่มันก็ไม่ได้เป็นการคุยกันในประเด็นนั้นสักนิด ดังนั้นผมเลยไม่มีอะไรที่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องนั้น มาริโช โปเปชิโนตอบสื่อหลังถูกแฉสนดึงจอร์แดนแฮนเดอร์สันอดีตกัปตันทีมหงส์แดง ตอบสื่อประเด็นเฮนโดมาริโช โปเปชิโนนะครับกุนซือทีมเชลซีหนีไม่พ้นที่จะต้องตอบคำถามกุนซือหลังต้องตกเป็นข่าวสนใจดึงตัวจอร์แดนแฮนเดอร์สันอดีตมิดฟิลด์ทีมลิเวอร์พูลมิดฟิลด์ของทีมอัลอิตติฟักมาเสริมทัพในตลาดนักเตะเดือนนี้ แฮนเดอร์สันนะครับอดีตกองกลางกัปตันทีมลิเวอร์พูลถูกประโคมข่าวว่ากระหายย้ายออกจากลีกซาอุดิอาระเบียแล้วกลับมาค้าเกือกในบ้านเกิดพรีเมียร์อังกฤษอีกครั้งหลังจากไม่ปลื้มกับบรรยากาศของซาอุดิอาระเบียโปรลีกที่มีแฟนบอลเข้าสนามเพียงแค่หยิบมือแถมอัลอิตติฟักของกุนซือสตีเวนเจอราร์ดก็มีผลงานที่เลวร้ายโดยไม่ชนะในเกมลีกมาแล้วนานถึงแปดนัดติดต่อกัน ต่อกรณีดังกล่าวนะครับเฮนโดมีกระแสข่าวว่าเชลซีสนใจดึงตัวเขามาร่วมทีมกระทั่งล่าสุดมาริโช โปเปชิโนถูกสื่อสอบถามถึงความคืบหน้า เราไม่ขอเอ่ยชื่อนักเตะตอนนี้เราไม่ขอคุยเรื่องนักเตะกุนซือสิงห์โร ตอบคำถามที่มีต่อดาวเตะในวัย สามสิบสาม ปีซึ่งอยู่ในช่วงพักผ่อนเนื่องจากซาอุดิอาระเบียโปรลีกจะกลับไปบู๊กันอีกครั้งหลังซีซั่นของกลางเดือนกุมภาพันธ์ผมจะพบกับเบดัสอักบาลีร่วมกับพอลวิสเตลี่และลอเรนซ์สจวตผมคิดว่าเราคุยกันในวันพรุ่งนี้เราไม่ขอเอ่ยชื่อนักเตะสำหรับตอนนี้เราใส่ใจถึงนักเตะอย่างอันเดรซันโตสเท่านั้นเอง เจอร์เก้นคล็อปรับโคตรภูมิใจที่หงแดงฝ่าด่านปืนใหญ่อาร์เซนอล เจอร์เก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลยอมรับนะครับว่าเขาภูมิใจอย่างมากที่บุกไปเอาชนะไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล สองศูนย์ ในศึกฟุตบอลเอฟเอคัพรอบที่สาม ผมก็ภูมิใจเลยมันเป็นการประกบคู่ที่ยากมากแต่บางทีมันก็ยากที่สุดที่เราจะสามารถเจอได้กับทุกสิ่งที่เราต้องพิจารณาเมื่อมาถึงที่นี่อาร์เซนอลเลือกทีมที่แตกต่างออกไปเล็กน้อยซึ่งนั่นเจ๋งมากเลยเราเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยในช่วงพักครึ่งเราอยู่ในเกมในครึ่งหลังเราทำประตูและนำเด็กๆลงไปเราต่อสู้ เก้าสิบห้า นาทีเราได้เบรกหน้าหนาวแล้วในตอนนี้พูดถึงเทนอเล็กซานเดอร์โนมันเป็นลูกเข้าประตูตัวเองใช่ไหมก็เหมือนกับฟรีคิกกับฟูลแลมมันเป็นเกมที่เขาเล่นในทุกตำแหน่งที่เขาเล่นได้คุณได้เห็นคลาสของเขาเราน่าจะทำประตูได้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ด้วยลูกโต้กลับครั้งหรือสองครั้งที่เราน่าจะจ่ายบอลเร็วกว่านี้เราไม่อยากเสมอตอนนี้ไม่ต้องคิดตอนนี้ผมไม่ต้องตัดสินใจอะไรแล้วซึ่งเป็นเรื่องดีพูดถึงอิบราฮิมาโกนาเต้คู่พาร์ทเนอร์ใหม่ที่ทำได้ดีมากโจโกเมสก็ด้วยมันยากมากมีสิ่งดีๆมากมายเกิดขึ้นในวันนี้มันสำคัญมากที่คุณจะต้องได้รับผลการแข่งขันที่แตกต่างออกไปคุณยังอยู่ในเกมและคุณก็ยกระดับขึ้นมาในครึ่งหลังพูดถึงความก้าวหน้าของทีมสำหรับคืนนี้เยี่ยมเลยวันพุธก็จะเป็นเกมถัดไปและก็หยุดอีกไม่กี่วันเราต้องไปทีละก้าวถ้าคุณต้องการอยู่ในที่ที่เราอยู่และรอบๆนั้นเราต้องทำตามขั้นตอนอยู่ตลอดเวลามันไม่ใช่เกมที่ง่ายที่สนุกเลยในครึ่งแรกพูดถึงเวอร์กิล ฟานไดค์ที่พลาดลงสนามเนื่องจากป่วยผมคิดว่าเกมนี้เขาจะช่วยได้เช่นเดียวกัน ด่วนเอ็มบัปเป้ไม่พอใจข้อเสนอราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเบนเป้าลีกผู้ดี กิเลียนเอ็มบัปเป้ไม่พอใจข้อเสนอล่าสุดของเรอัลมาดริดนะครับทำให้เริ่มเอ็นเอียงมายังพรีเมียร์ลีกอังกฤษตามรายงานของเดอะไทม์ สื่ออย่างเดอะแอธเลติกรายงานก่อนนะครับว่าเรอัลมาดริดดำเนินการติดต่อตัวแทนของกองหน้าในวัย ยี่สิบห้า ปีเพื่อขอเจรจาเซ็นสัญญาล่วงหน้าเพราะตอนนี้นักเตะเข้าสู่สัญญา หก เดือนสุดท้ายกับเปแอสเช กระนั้นเดอะไทม์ก็เปิดเผยในวันเดียวกันว่าข้อเสนอที่ราชันชุดขาวเสนอให้กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสนั้นยังไม่สามารถทำให้เอ็มบัปเป้พึงพอใจ นอกจากนั้นเหล่าแหล่งข่าวของเดอะไทม์ก็ระบุต่อไปว่าเอ็มบัปเป้ยังคงต้องการกำหนดอนาคตของตัวเองและตอนนี้ได้เปิดทางรับฟังข้อเสนอจากสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ที่ผ่านมาลอสบลังโกสถูกยกให้เป็นทีมเต็งที่จะได้ตัวเอ็มบัปเป้ไปครอบครองกระนั้นตามรายงานจากเดอะไทม์ก็เชื่อว่าจากสาเหตุการเจรจาของทั้งสองฝ่ายยังไม่มีความคืบหน้าทำให้สโมสรอื่นนั้นมีโอกาสมากขึ้น และคาดการณ์ว่าสถานการณ์ณตอนนี้ทำให้บรรดาทีมจากลีกของเมืองผู้ดีมีโอกาสดีกว่าเดิมโดยเฉพาะหงส์แดงลิเวอร์พูลที่ถูกโยงเข้าหาในตัวนักเตะในช่วงที่ผ่านมา ย้ายตำแหน่งได้แล้วมาร์ติน คีโอนซูฮกเทนอเล็กซานเดอร์โนเล่นกองกลางเจ๋งไม่แพ้เจอราร์ดโชว์ฟอร์มโคตรโดดเด่น มาร์ติน คีโอนนะครับระบุตอนนี้เทนอเล็กซานเดอร์โนเล่นเป็นกองกลางได้ดีพอๆกับสตีเวนเจอราร์ดเลยทีเดียวพร้อมบอกว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะครับที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนจะได้เป็นมิดฟิลด์แบบเต็มตัว มาร์ติน คีโอนนะครับอดีตยอดกองหลังของเอปปินยาอาร์เซนอลกล่าวยกย่องเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนดาวเตะของลิเวอร์พูลว่าตอนนี้ทำผลงานในตำแหน่งกองกลางได้โดดเด่นจนเหมือนกับที่สตีเวนเจอราร์ดเคยทำได้ ตลอดช่วงหลายฤดูกาลก่อนหน้านี้อเล็กซานเดอร์โนได้ลงเล่นเป็นแบ็คขวาอย่างต่อเนื่องและทำผลงานได้อย่างโดดเด่นโดยเฉพาะการผ่านบอลที่ช่วยทีมได้อยู่เสมอแต่ในซีซั่นนี้เขาถูกจับมาเล่นเป็นกองกลางบ่อยขึ้นและก็ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นอย่างเกมในศึกเอฟเอคัพรอบที่สามที่ลิเวอร์พูลบุกชนะไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล สองศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ที่เจ็ดมกราคมที่ผ่านมานะครับ มาร์ติน คีโอนเปิดเผยว่ามันถึงเวลาแล้วครับที่จะต้องส่งเขาไปเล่นในตำแหน่งนั้นได้แล้วจับเขาลงเล่นเป็นกองกลางซะนั่นคือตำแหน่งที่เขาอยากจะเล่นอยู่แล้วเขาเคยเล่นในตำแหน่งนั้นสมัยที่ยังเป็นเด็กตอนนี้เขาก็เหมือนกับเป็นเจอราร์ดแล้วล่ะและคุณก็คงไม่อยากจับเจอราร์ดไปเล่นเป็นแบ็คขวาบ่อยเกินไปใช่ไหมเขาแจ้งเกิดไปกับการเล่นแบ็คขวาทุกวันนี้การเล่นของแบ็คขวานั้นมันพัฒนาไปจากแต่ก่อนแต่มันแตกต่างออกไปแต่สุดท้ายแล้วผมคิดว่าเขาควรที่จะต้องได้ลงเล่นเป็นแผงกองกลางเขาเป็นเหมือนกับควอเตอร์แบ็กที่ผ่านบอลได้อย่างยอดเยี่ยมกับการเล่นในตำแหน่งนั้น ลิเวอร์พูล list รายชื่อหกนักเตะที่อยากจะได้ตัวและเตรียมเจรจาหาความเป็นไปได้ในการคว้าตัวผู้เล่นทั้งหกรายนี้เข้าสู่ทีมสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราณตอนนี้กำลังตกเป็นข่าวลือล่าสุดว่าได้ list รายชื่อหกนักเตะที่ทีมของพวกเรานั้นต้องการที่จะเสริมทัพเข้าสู่ทีมในอนาคตเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วและถือได้ว่าเป็นนักเตะที่มีชื่อเสียงด้วยกันทั้งสิ้นแต่ถึงนั้นก็เป็นเพียงแค่การ list รายชื่อและเตรียมเข้าเจรจาพูดคุยเบื้องต้นเท่านั้นนะครับแต่ถ้าหากการเจรจาดำเนินไปได้ด้วยดีและทางลิเวอร์พูลมองว่าเป็นดีลที่คุ้มค่าและน่าสนใจเชื่อว่าลิเวอร์พูลนั้นก็อาจจะพร้อมคว้าตัวเข้าสู่ทีมในทันทีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยการนี้ทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปนั้นก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดว่าการที่ทีมจะคว้าตัวผู้เล่นรายใหม่เข้าสู่ทีมนั้นจำเป็นจะต้องมองไปที่ความเหมาะสมและความคุ้มค่าเป็นหลักแน่นอนว่าดีลแต่ละดีลนั้นก็ไม่ได้เกิดขึ้นโดยง่ายและลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องศึกษาผู้เล่นรายดังกล่าวนั้นอย่างครบถ้วนจนมั่นใจได้ว่าเหมาะสมกับลิเวอร์พูลจริงๆซึ่งนั่นก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าลิเวอร์พูลจะไม่ใช่ทีมแค่คิดว่าอยากจะได้ตัวนักเตะและซื้อนักเตะรายนั้นเข้าสู่ทีมในทันทีแต่ลิเวอร์พูลคือทีมที่ศึกษานักเตะรายนั้นมาเป็นอย่างดีก่อนทำการคว้าตัวเข้าสู่ทีมนั่นเองนะครับ โดยล่าสุดนะครับได้มีรายงานออกมาว่าณตอนนี้ทางด้านสโมสรลิเวอร์พูลนั้นเดินการใส่ชื่อเป้าหมายเข้ามาอยู่ในลิสต์รายชื่อนักเตะที่ต้องการเป็นที่เรียบร้อยแล้วและนักเตะของลิเวอร์พูลที่กำลังให้ความสนใจนั่นก็มีอยู่ถึงหกคนด้วยกันนั่นก็คือ หนึ่ง กวนซาโล อิกนาซิโอกองหลังของสปอร์ติ้งลิสบอน สอง เคเฟนตูรามกองกลางของนิส สาม มานูโคเน่สตาร์ชื่อดังของปูเซียมเชิญกบัก สี่ โยฮันบาโกโยโกปีกของพีวีไฮโอเฟน ห้า อาซานส์อูเอราโอโกเด็กมหัศจรรย์ของชาวเคศูนย์สี่และ หก เปโดเนโตของวูมแฮมตันวันเดอร์ละ แน่นอนว่านักเตะทั้งหกรายชื่อลิสต์ดังกล่าวนี้นะครับส่วนมากจะจะเป็นผู้เล่นที่ลิเวอร์พูลเล็งเอาไว้ในการเสริมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์หลังจบฤดูกาลนี้แต่ก็จะมีนักเตะบางคนที่ลิเวอร์พูลอยากจะได้ตัวเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้เลยนั่นก็คือกอนซาโล อินาซิโอกองหลังของสปอร์ติ้งลิสบอนแต่สำหรับตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าเท่าไหร่นักสำหรับดีลการย้ายทีมของอิกนาซิโอแต่ถึงนั้นลิเวอร์พูลก็ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นหนึ่งในทีมที่แสดงความสนใจอย่างชัดเจนว่าอยากจะได้ตัวอิกนาซิโอเข้าสู่ทีมเป็นอย่างมากในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เลยดังนั้นลิเวอร์พูลอาจจะมีการยื่นซื้อแบบสายฟ้าแลบในช่วงท้ายของตลาดการซื้อขายนักเตะหน้าหนาวก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ถึงนั้นทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโนสายข่าวทางด้านการย้ายทีมชื่อดังก็เคยได้ออกมาให้ข่าวว่าลิเวอร์พูลนั้นเฝ้าติดตามสถานการณ์การย้ายทีมและฟอร์มการเล่นของอินาซิโอมาเป็นระยะเวลานานแล้วแต่ในตอนนี้ลิเวอร์พูลยังไม่มีความเคลื่อนไหวในดีลนี้เลยแม้แต่น้อยดังนั้นดีลนี้จึงมีความเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดขึ้นในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้นะครับ สื่ออิตาลีมายังไงหลังออกมาอ้างว่าลิเวอร์พูลพร้อมทุ่ม หกสิบ ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวไมเคิลโอลิเซ่ปาดหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอัปเดตรายงานข่าวกันอย่างต่อเนื่องกันไปเลยนะครับสำหรับดีลการย้ายทีมของไมเคิลโอลิเซ่ตัวรุกในวัย ยี่สิบสอง ปีจากสโมสรคริสตัลพาเลซหลังจากในตอนนี้ตัวของไมเคิลโอลิเซ่กำลังได้รับการจับตามองจากหลายทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยเฉพาะทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและตามรายงานที่ออกมานั้นก็ดูเหมือนว่าทางด้านสโมสรคริสตัลพาเลซนั้นพร้อมที่จะขายไมเคิลโอลิเซ่ออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่พวกเขานั้นก็ได้ตั้งค่าตัวนักเตะรายนี้เอาไว้สูงถึง หกสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียว และสื่อหลายสำนักในอังกฤษต่างก็เชื่อมั่นว่าลิเวอร์พูลนั้นไม่น่าจะกล้าที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับดีลนี้อย่างแน่นอนเพราะมองว่าเป็นราคาที่แพงจนเกินไปสำหรับนักเตะที่ยังไม่ได้โชว์ฟอร์มการเล่นที่ดีออกมาให้ได้เห็นในระยะยาวโดยล่าสุดนะครับเป็นทางด้านของกัตโชตาเดโลสปอร์ตนะครับสื่อชื่อดังในประเทศอิตาลีก็ได้ออกมาตีข่าวว่าในตอนนี้ทางสโมสรอาร์เซนอลและอาร์เซนอลกลายเป็นสองทีมล่าสุดนะครับที่กำลังให้ความสนใจในตัวของไมเคิลโอลิเซ่และพร้อมร่วมวงเล่นและตัวนักเตะรายนี้แข่งกับทางลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ถึงนั้นทางสื่อรายนี้ก็ได้บอกว่ายูเวนตุสก็เป็น อีกทีมหนึ่งครับทีมชื่อดังในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีก็แสดงความสนใจในตัวของไมเคิลโอลิเซ่เป็นอย่างมากด้วยเช่นเดียวกันแต่ทว่าณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลได้กลายเป็นทีมที่เตรียมชิงลงมือก่อนด้วยการเตรียมยื่นข้อเสนอจำนวนเงิน หกสิบ ล้านปอนด์สำหรับเรื่องนี้ให้กับตัวนั้นของคริสตัลพาเลซพิจารณาในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้โดยทางลิเวอร์พูลนั้นไม่ต้องการที่จะเสียนักเตะรายนี้ให้กับใครและพร้อมที่จะปิดดีลเพื่อปาดหน้าทีมที่กำลังให้ความสนใจโดยเร็วที่สุด และนั้นว่าจากข่าวที่ออกมานั้นจากสื่ออิตาลีรายนี้ก็ทำให้เกิดข้อสงสัยเป็นอย่างมากสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลว่าจริงๆแล้วลิเวอร์พูลนั้นจะจริงจังกับดีลการย้ายทีมของไมเคิลโอลิเซ่มากน้อยแค่ไหนนั่นก็เพราะว่าจนถึงณตอนนี้ลิเวอร์พูลยังไม่มีท่าทีที่ชัดเจนสำหรับดีลนี้เลยแม้แต่น้อยและความเคลื่อนไหวที่บอกว่าลิเวอร์พูลกำลังเข้าใกล้การคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมก็ไม่ได้มีออกมาให้เห็นดังนั้นหลายฝ่ายจึงมองว่านี่อาจจะเป็นเพียงแค่การเล่นข่าวของสื่ออิตาลีเท่านั้นเพราะในความเป็นจริงแล้วลิเวอร์พูลยังไม่ได้มีข่าวว่ากำลังเข้าใกล้ในการคว้าตัวไมเคิลโอลิเซ่เข้าสู่ทีมเลยแม้แต่นิดเดียวแถมสถานการณ์ของลิเวอร์พูลตอนนี้ก็คือการเฝ้าดูอย่างห่างๆในดีลนี้ต่างหากเท่านั้นนะครับและยังไม่ได้แสดงความชัดเจนแต่อย่างใดว่าต้องการที่จะคว้าตัวดาวเตะรายนี้เข้าสู่ทีมแต่อย่างใดดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลอาจจะได้เข้าใกล้กับดีลการย้ายทีมของไมเคิลโอเซ่ถึงขั้นที่จะยอมทุ่มเงิน หกสิบ ล้านปอนด์สำหรับดีลการย้ายทีมของนักเตะรายนี้อย่างแน่นอน และประกอบกับการที่ลิเวอร์พูลมีความต้องการที่จะเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังมากกว่าดังนั้นการคว้าตัวผู้เล่นในตำแหน่งตัวรุกเข้าสู่ทีมนั้นอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงตั้งแต่แรกอยู่แล้วดังนั้นข่าวนี้ให้มองเป็นเพียงแค่ข่าวสีสันไปก่อนนะครับจนกว่าจะมีข่าวเพิ่มเติมจากนักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือออกมานะครับ แก้เกมยังไงให้ตกรอบแฟนบอลอาร์เซนอลลุมจวกมิเกลอาร์เตต้าแฟนปืนจวกยับ สาวกอาร์เซนอลแสดงความเห็นพ้องต้องกันกับอลัน ชีเลอร์กูรูลูกหนังคนดังระบุมิเกลอาร์เตต้ากุนซือปืนใหญ่เปลี่ยนตัวสำรองลงสนามอย่างล่าช้าในเกมเอฟเอคัพรอบที่สามนัดแพ้ลิเวอร์พูล สองศูนย์ ที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมเมื่อวันอาทิตย์ที่เจ็ดมกราคม อาร์เซนอลเปิดบ้านทำศึกซูเปอร์บิ๊กแมตช์กับลิเวอร์พูลในศึกฟุตบอลถ้วยน็อกเอาท์และเล่นได้เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนเนื่องจากอาคานุกะบุกมาเยือนแบบไม่ครบองค์ประกอบประชุมโดยขาดทั้งโมซาลาห์ วาตารุเอนโดและเวอร์กิล ฟันไดค์ซึ่งเท่ากับว่าโอกาสเปิดกว้างให้ทีมเมืองหลวงปืนใหญ่อาร์เซนอลเป็นผู้ชนะ อย่างไรก็ดีนะครับแม้จะมีโอกาสยิงประตูมากกว่าแต่สุดท้ายแล้วอาร์เซนอลปราชัยไป สองศูนย์ เนื่องจากพวกเขาไม่อาจแปลงเปลี่ยนโอกาสให้เป็นสกอร์ได้และส่งผลให้อลันเชียเลอร์มองว่ามิเกลอาร์เตต้าพลาดมหันต์ที่ส่งเอ็ดดี้เอ็นเคเทียลงสนามอย่างล่าช้าทั้งที่ทีมมีครบทุกอย่างแล้วในสนามเนื่องเหนือจากประตูที่พวกเขาต้องการ ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเอ็ดดี้เอ็นเคเทียไม่ถูกส่งลงเล่นเร็วกว่านี้อลันเชเลอร์เอ่ยทางนี้สุดท้ายแล้วกองหน้าตัวสำรองของเจ้าบ้านถูกปล่อยลงบูไปในนาทีที่ แปดสิบเอ็ด หลังจากหงแดงได้ประตูออกนำไปแล้วจากการโขกประตูตุงตะข่ายตัวเองของยาคุสคาวิวิออสโดยหลังจากจบเกมกองเชียร์ปืนโตรุมวิจารณ์ยับใส่นายใหญ่สัญชาติสเปนอย่างพร้อมเพรียงทางด้าน X หรือว่า Twitter เดิมโดยมีคอมเมนต์อย่างเช่นเราไม่ได้เห็นอะไรจากเขาเลย เอ็นเคเทียมากนักเพราะอาร์เตต้าใช้เวลานานมากกว่าจะเปลี่ยนเขาลงมาเป็นตัวสำรอง คอมเมนต์ต่อมามันเป็นการเปลี่ยนตัวสำรองที่กินเวลานานมาก คอมเมนต์ต่อไปเอ็นเคเทียพร้อมลงเล่นก่อนที่เราจะเสียประตู สิบ นาทีลิเวอร์พูลเปลี่ยนตัวสำรองก่อนแล้วและมันช่วยเปลี่ยนเกมให้กับพวกเราเราเอาแต่รอ นอกจากนี้แล้วนะครับหลังร่วงตกรอบถ้วยเอฟเอคัพอาร์เซนอลเพิ่มสถิติที่เลวร้ายยิงประตูที่เอมิเรตส์สเตเดียมไม่ได้ต่อไปจากโอกาสเช็คบิลนัดเหย้าที่เพิ่มขึ้นรวมถึงเกมล่าสุดด้วยจำนวน สี่สิบแปด ครั้งเข้าไปแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นเดอะกันเนอร์ส่งบอลเข้ากรอบไม่ได้เลยตลอดครึ่งหลังเกมบุกกับลิเวอร์พูลเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาหลังจากครึ่งแรกพวกเขาส่งบอลเข้ากรอบได้ถึง ห้า ครั้งโดยตัวเลขที่วันนี้หยุดนิ่งตลอด สี่สิบห้า นาทีหลังนะฮะ เจอร์เก้นคล็อปเป็นงงหลังถูกผู้สื่อข่าวถามว่าจะคว้าตัวจอร์แดนแฮนสันกลับคืนสู่ทีมอีกครั้งหรือไม่ เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลถึงกับงงเป็นไก่ตาแตกหลังจากที่ตัวของเขานั้นถูกผู้สื่อข่าวตั้งคำถามว่าตัวของเขานั้นจะคว้าตัวจอร์แดนแฮนสันอดีตกัปตันทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลกลับคืนสู่ถิ่นเก่าอีกครั้งหรือไม่หลังจากที่ตัวของจอร์แดนแฮนสันนั้นได้ตัดสินใจอำลาสโมสรลิเวอร์พูลไปค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบียเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ก็ดูเหมือนว่าเส้นทางการค้าแข้งของจอร์แดนแฮนสันในลีกซาอุดิอาระเบียนั้นไม่ได้เป็นไปอย่างที่ตัวของเขานั้นต้องการจนมีข่าวเล็ดลอดออกมาเมื่อสองวันก่อนว่าจอร์แดนแฮนสันนั้นกำลังมองหาโอกาสในการย้ายกลับมาค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหลังจากที่เพิ่งย้ายไปค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบียได้เพียงแค่หกเดือนเท่านั้น โดยข่าวที่ออกมาจากบทสัมภาษณ์หลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะไอเปเนียอาร์เซนอลได้ถึงถิ่น สองศูนย์ และเขี่ยไอเปเนียอาร์เซนอลตกรอบที่สามในศึกฟุตบอล เอฟ เอ คัพไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยหลังจากจบเกมทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลนั้นก็ได้ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมตามปกติแต่ก็มีผู้สื่อข่าวรายหนึ่งได้ยิงคำถามไปที่ตัวของเจอร์เก้นคล็อปว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่ที่เจอร์เก้นคล็อปจะหวนกลับไปดึงตัวจอร์แดนแฮนสันอดีตกัปตันทีมลิเวอร์พูลให้กลับมาค้าแข้งที่สโมสรแห่งนี้อีกครั้งหรือไม่หลังจากที่มีข่าวลือว่าจอร์แดนแฮนสันนั้นอยากที่จะย้ายกลับมาค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งและเมื่อได้ยินคำถามดังกล่าวนั้นทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปก็ตอบกับคำถามนักข่าวของรายนี้ไปในทันทีว่าจอร์แดนแฮนสันนั้นมีการออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวอย่างเป็นทางการและชัดเจนแล้วหรือยังและเมื่อผู้สื่อข่าวตอบกลับไปว่าข่าวนี้ยังเป็นเพียงแค่ข่าวลือและเป็นการคาดเดากันเท่านั้นฉะนั้นทำให้เจอร์เก้นคล็อปถึงกับหัวเราะออกมาอ๋อ มันก็เป็นแบบนี้นี่เองมันเป็นข่าวที่เพิ่งถูกเขียนขึ้นนั่นหมายความว่าเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงสินะและผมจะขอตอบเรื่องนี้แบบชัดเจนและตรงไปตรงมาว่าผมยังไม่รู้เรื่องการย้ายทีมของจอร์แดนเฮนสันอะไรทั้งนั้นผมไม่ได้ติดตามข่าวเพราะผมกำลังมุ่งเน้นและมุ่งมั่นกับการทำทีมเขาไม่ได้โทรหาผมเลยด้วยซ้ำจริงอยู่เรามีการติดต่อพูดคุยกันเป็นระยะระยะแต่เราไม่ได้คุยกันถึงเรื่องนี้ดังนั้นคำถามนี้ผมจึงประหลาดใจมากๆแน่นอนว่าการกลับคืนสู่ทีมอีกครั้งของผู้เล่นที่ย้ายออกไปแล้วนั้นมันคือในหัวข้อที่ไม่ธรรมดามากๆและมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องนำมาตัดสินใจในขณะที่ทีมยังเป็นปกติผมไม่สามารถตอบพวกคุณได้ว่าเราจะมีโอกาสย้ายจอร์แดนเฮนเดอร์สันกลับคืนสู่ลิเวอร์พูลอีกครั้งหรือไม่แต่สำหรับในตอนนี้ผมยังไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นและอาจจะไม่ได้คิดไปเลยก็ได้ตอนนี้ทีมของเรามีกองกลางที่พร้อมใช้งานมากๆในทุกๆตำแหน่งทั้งอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โดมินิกโซบอสไลวาตารุเอนโดและไรอันสกาเฟนแบร์กแล้วทำไมเราจึงจะต้องไปคว้าตัวนักเตะในวัย สามสิบสาม ปีกลับคืนสู่ทีมอีกครั้งด้วยล่ะพวกคุณลองคิดดูถ้าหากเขากลับมาแล้วเราจะมีพื้นที่ให้เขาลงเล่นหรือไม่และผมก็เชื่อว่าพวกคุณก็น่าจะพอเดาสถานการณ์ในเรื่องนี้ออกกันอยู่แล้วว่ามันจะเป็นอย่างไรโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมาตั้งคำถามใส่ผมแบบนี้เจเก้นคล็อปกล่าวทิ้งท้ายนะครับเห็นด้วยประการทั้งปวง นี่คือสุการลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่แปดมกราคมนะครับสัปดาห์นี้นะครับโอ้นอนหลับกินแสบกินหยังกะแสบพ่อแม่พี่น้องน้ำหนักขึ้นครับลิเวอร์พูลของพวกเฮาจวดอย่างเดียวครับเดี๋ยวนัดต่อไปนะครับจะพบกับฟูลแลมในศึกคาราคัพรอบรองชนะเลิศนะครับ มีความสุขอีหลีกินนอนหลับแสบขี่ง่ายขี่คล่องเลาะไปใส่กระมวลครับพ่อแม่พี่น้องใส่ชีวิตไหนมวนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ